โอ้โห ใส่ชุด
นี่ครับ โทรศัพท์ผมนะโทรศัพท์อ่ะ เฮ้ยโทรศัพท์ผมด้วยครับ
แชมป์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 
โปรดทราบ ขอเชิญเด็กชายธินภัทร ทิพวงศ์ เด็กชายธินภัทร ทิพวงศ์ กรุณาติดต่อเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ บริเวณห้องโถงผู้โดยสารขาออกชั้นสี่ ขอบคุณค่ะ
อุ๊ยชิบหาย เออ
ติดตาม
ตื่นตั้งแต่ตีสาม ว่า ออกหกโมงออก
เจ๊ ตามไปเชียร์กันตามไปเชียร์
สวัสดีจ้า
ฝั่งนี้ป่ะครับ
พี่ใจ นี่ไม่ถ่าย
เต็มมา
ใคร
หนึ่ง พี่จ่าหิมีกำลังใจหนึ่ง สองสาม หนึ่งสองสาม ว่าเก็บ บางทีผมมีโอกาสใช้กล้องโปรบ้าง ผมเคยถ่ายไว้กล้องโปรแล้ว
ยาวด้วยเหรอพี่
ปลาบาง
ได้ยัง เก็บไว้
ขอบคุณครับ
น้องมาเก็บไว้ค่ะโจโจ้
Thank you
แจกครับ
ขอบคุณครับ ป้ายไปไหนวะ
เอาไหม
ขอพี่เจ
ลูก
ถ่ายรูปเจม เจมครับถ่ายรูปเจลูก
เออเอาปากกา
ได้ยัง
ลืมตอนเจกันนะ
ทีมน้อง ครับยังแม่กัน วันหลัง ครับ เซฟถ่าย ขอบมากขอบมากมากลับเลยเหรอ่ะงานต่อ
รอส่งก่อนไง
มาครับ
รบกวนฝ่ายไทย รบกวนฝ่ายไทยรูปผมหน่อยได้ไหมครับ อันสุดท้ายแล้ว
ซ้ายแล้ว
ขอบคุณครับพี่
ที่อะไรคะ เพราะว่าติดแล้วแหละแม่เพราะว่าได้หลายสิ่งมาก
อ่า เออ ติดไว้ก่อน
ปีใหญ่ ดูตั้งหลายเชือก
เออใส่แล้วทีนะ
อ๋อติดฉันเต็มเลย
ให้เขาให้เขา
ไป นี่มา ปะ
ครับ
ไม่ให้ไปหรอ
ตัว
โทษนะคะขอโทษนะคะ
เก็บไว้นะ เป็นตำนานนี้เลยเหรอ ขอบคุณมากเลยครับ
ก็ไม่เป็นไรกันครับ
ได้ยัง เก็บไว้เก็บไว้ เอาไปทำอะไรหมดเลย ได้จ้ะ ได้ยังครับ ได้แล้ว ฝันตัวเองได้เลยยังไม่มีฝันตัวเอง ได้ ได้แป้งไงแป้งลูกน้ำปู
แล้วมีพี่น้องกี่คน
โหเยอะ ลูกเยอะเกิน ครับเอาติดไว้เผื่อ จะได้ คิดถึงผม เก็บไว้เก็บไว้
น้องเลี้ยงที่ไหน ที่จังหวัดไหนอ่ะ
เทพ แต่ให้แล้วไม่พอ
เทพ น่าจะใช่
อะไร
ไม่ไม่
มาให้อ่านอันนี้ยังไม่ได้อ่านเลยอ่ะมาใกล้ๆดิ มาอยู่ข้างหลังนี่มาอยู่ข้างหลังมาได้อ่านนั่นแหละ
กอดเจหน่อย กอดผิดไปโดน
เดี๋ยวไม่ร้องแล้วพอแล้วพอแล้วหยุดแล้วนะเนี่ยให้กอดเจนี่ก็ไม่งี้ทำไงอ่ะ
ไม่ได้เฉียวไม่เฉียวเฉียว เจจะไม่กอดเลยนะครับ เฉียวตลอด เจจะไม่กอดเลยนะครับผม ดีครับดีครับ หลับมาพ่อนั่งแม่นั่งตรงนี้ กอดแม่ต้อง ห่างไปนิดหน่อย เห็นตกแรงแล้วอ่ะห่างเหรอ
นู่นพี่ถามลูกอุ้ย ครับชื่อน้องพีม
พี่พี่แชมป์เผือกทอนใช่ไหมครับ
นะครับ
พี่แชมป์เผือกทอนใช่ไหมครับ ไม่ใช่ขอโทษครับ
ครับไม่เป็นไรครับ
พี่แชมป์สวัสดีครับ ที่แชร์คลิปใน เฟซบุ๊ก ใช่ไหมครับ
พิมนี่พิม
เอ็มแล้วกลับบ้านยังไงเนี่ย
นั่งรถเมล์เองครับพี่จ่าย
อย่าหลับนะอย่าลืมป้าย
ครับ หาหา เชียร์เพื่อนผม อนุวัฒน์เพียงแก้วโดนัท
เออมันไม่อยู่แล้ว
อยู่ มันไปไหน
ดูแล้วน่าจะไป
ไอโดนัทมันไปไหนครับ
ยังไม่รู้เลยยัง
ไม่รู้
แม่ของแก้ม
เชียร์ใครวะ
ได้เนี่ยแก้มเ
เชียร์ทั้งหมดเลยล้วนครับพี่มุ้ยด้วยในเมืองทอง
ดีมาก ครับ ครับผม
พ่อไม่ร้อง
เฮ้ยสวัสดีครับ พ่อรับมาไม่ได้จริงมันหนัก
อยากจะให้ถ่ายร่วมถ่ายรูปร่วมสักหน่อยดีไหม
เอาไหมเอาเอารูปก่อนแฟนคลับถ่ายรูปไหม
ได้ครับ
อยู่ข้างหลัง
อ่ามามาครับครับเชิญครับเชิญครับ พี่ติ๋งเขาลงอย่างกีฬาให้ครับ
โอ้
ทีมทีมทีมมานี่ แฟนคลับเชิญครับเดี๋ยวพี่ติ๋งเขาลงลงอย่างกีฬาให้ครับ
ลงมวยสยาม
โอ้ พี่เมย์ จำได้ไหมครับ ไปแอบของแก้มพี่จ่าย แล้วพี่พี่จ่ายทางร้อนเสียงหล่อในสนาม ตอนซ้อมอยู่ จนทำให้นอนไม่หลับจนถึงเช้าเลย อาจจะเป็นเพราะ
พ่อ โอ้ย
เนี่ยแม่ร้องเดี๋ยวหนูร้อง
กายพ่อแม่
แม่ไม่เยอะ
เอาเอาพ่อร้อง
พ่อก่อนนะครับพ่อ พ่ออยู่หน่อยนี้เลย
ออกมาหน่อย
โอเค
เขาอยากไปทำหน้าที่ของเขา
ครับผม รบกวนสูบ พ่อกับแม่สูบเจ็ด
จู
ขอบคุณครับ พอแล้วครับ ขอบคุณครับ ครับลูกเอ้ย
พี่จะยัง
ว่าแต่พาสปอร์ตอยู่ไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปแลก
ต้องแลกในนี้นะข้างในไม่เอา
ข้างในแพง
ในแพง
จริงเหรอ
พี่จะยังจำได้หมดไปกับ ตอน กับการ
หนึ่งสอง เดี๋ยว
น้องเชิญครับน้องเชิญครับเชิญครับ
ให้น้องนะ เก็บไว้ลูก
ไป
ครับ
เจอได้บ้างนะครับ
อ๋ออยู่ที่เสียตายคนเยอะแยะ ตามไป จ่ายตัวตามไป แม่เขาเปลี่ยนอะไรเนี่ย
ต้องเป็นรองเท้าแบบกันล้มอ่ะ โดนชนไม่ล้ม
หมดเลย
นี่แต่งตัวน่ารัก
พี่จะยังจำได้ ตอนนั้นพี่พี่ใจก็ยังไม่รู้จักเรียกผมว่าน้องน้องทางเรียก
มันไม่หยุดเลย
เออเหนื่อยแทนมัน
ตั้งแต่มาเนี่ย
ตั้งแต่มา ขำตั้งแต่วิ่งทะลุ
เออ
แค่กอดก็รู้ว่าอุ่นใจ ไม่ต้องร้องไห้เหมือนแม่นะ
ได้ผัวที่เรา
ในแขน
ผมเจ๊อะมันทำให้แบบว่าก็รูปมันเป็นความฟุ้งฟิ้งคือกูเห็นแต่ผมพี่ กูไม่ได้ดู
มีสามร้อยเลย
คือเหมือนแบบมีความฟุ้งฟิ้งแต่เปล่า
ไปไหนกันฟ้า
ดูดิคือแบบ รูปกำลังจะดีอยู่
นกกำลังออกไปโบยบิน
เออยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยเมื่อกี้
นี่คนใต้นี่แม่
แต่เป็นเด็กเย่
นี่มาให้เสร็จเดี๋ยวไปเรียนต่อ
เย่
กี่โมงแล้ววะเนี่ยลืมมากเวลาเวลา
เจ็ดโมงไปกัน
นี่ทีมนี่นี่ยงไทย สวัสดีครับ สวัสดีครับยังสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับแม่
เออเอากล้องกล้องที่เคยชิน
โอเคแค่นี้แหละแค่นี้พอแล้วนะ ต้องร้องไห้ตาม ไม่ดีใจมาก
มือทำไมอะมือเป็นไร
มาตั้งแต่แล้ว
แกะมือทำไมอะ เจ๊ เจ๊
ขอให้โชคดีนะครับ
เจ๊
ที่ขอให้โชคดีนะครับ แล้วผมจะปั่นจักรยานไปดูซัปโปโรสอง
เดี๋ยวถ้าพี่รวยเมื่อไหร่เดี๋ยวจ่ายค่าตั๋วเอง
ขอบคุณครับ
บัง
ต้องส่งถึงที่ หนึ่งสองเอ๊มองทางนี้หน่อยดิ
โดนสั่งแล้วโดนสั่งแล้ว
เดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวเจ๊เช็ดแว่นนี้ อย่าเพิ่งเดี๋ยวมันไหล
ที่เอาไปดูวันที่เรา
ไรดูในโทรศัพท์
เข้าใน
อ๋ออ๋อเหรอผมมาผิดงานนะเนี่ย
ไม่ ตามได้แล้วเรา รอพี่กลับผมไม่ไป พี่อยู่ผมไม่ไป
ไม่เคยจะเป็นคู่กันเลย
เจ๊พี่ฟ้า ยังเหลืออีกคนนี่ไงเกดเออเนี่ยมามาเดี๋ยวเรา
ไปเลย
แล้วเรานี้ครับ
ไปนู่นแหละถ่ายนู่นแหละ
แกเล็กแกเล็ก
ที่เราดู
พี่นิวจำครับผม ฝากดูแลเฟรมรู้แล้วพี่ไม่อยู่ต้องเชียร์พี่นิวอย่างเงี้ย
อ่า พยายามจะไปพัทยาแน่นอน
เขาอยู่เมืองทองไอ้ห่า
ดูข่าวเลยเราเลยกล้องโอ้
เขากลับมาแล้ว
ก
นี่มันบอกว่าจะปั่นจักรยานไปดูผมที่ซัปโปโรเดี๋ยวก็ถึงหรอก
ำจะไปดูซัปโปโรซ้อมที่เมืองทอง
นั่งนั่งรถเมล์
มีเงินปะเนี่ย
มีตังอยู่ครับพี่ชาย
ไม่เอานะ
พี่พี่จ่ายเคยให้กับผมแล้วใช่ไหมครับร้อยหนึ่ง
ไว้ค่ารถค่ารถ
โอ้ขอบคุณครับ
กอดกอด
กอดอีกกอดอีกกอดอีก กอดทั้งปี
พี่ใจบอกกับผมแล้วว่า
กอดทั้งปี
กอดเดียวพอแล้ว แค่นี้มึงก็ special แล้ว
รู้จักออทิสติกไหมครับพี่กาย ออทิสติกน่าจะ
พ่อไปไหนเนี่ย พ่อไปเช็ดน้ำตาแม่ร้องไห้ไปเนี่ย เดี๋ยวไว้คุยกันเดี๋ยวไว้คุยกัน
เจเจอย่าลองเลย
พี่ใจร้องไห้ครับ ไม่ไหว แล้วขาแข็ง
โอเคนะครับ สองสามครับ ตอนนี้สิ สู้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 หน่อยสู้สู้หน่อยอ่าอย่างนี้ดีกว่า
อ๋อขอโทษค่ะ
นี่ครับ งานคุณภาพ
โอ้ ถ่ายเฉย
โอเคทุกคนนะ
ครับ
สวัสดีครับ